บางคนนอนกอดภรรยาอยู่ฝันว่าภรรยาเป็นแม่ยายก็มี มันเป็นเรื่องของชาติก่อนนะ จิตใต้สำนึกมันเกี่ยวไว้ บางคนอาจจะเป็นผู้หญิงนอนหลับไปฝันว่าเป็นผู้ชายมีผัวมีเมียด้วย บางคน อยู่ดีๆฝันว่าตัวเองเป็นผู้ชายแล้วฝันว่าตัวเองเป็นผู้หญิงผมนี่แหละไม่ใช่ใครดอกบางคน เคยมี วันหนึ่งฝันประหลาดฝันอัปปี ซีกระดาน ฝันมาหลายปีแล้วเราไม่ได้ฝันดูที่หรอก ถ้าดีที่ไม่ค่อยฝัน จะบอกให้ท่านถ้าท่านรู้จากความคิดรู้ทุกขณะที่มันคิด ต้องรู้ต้องดูมันอยู่จ้างก็ฝันไม่ออกสาวฝันไม่ได้ มันตื่นก่อน ถ้ารู้ความคิดไปว่ามันเจาะนะมันจะเจาะลงไปถึงจิตใต้สำนึกนะ ก็เรียกว่า boring in the sense เจาะลงไปในประสาทเลย แม้แต่จะฝันมันก็รู้ไอ้ตัวนี้ ถ้าเรารู้ความคิดอยู่ทุกขณะทุกขณะทุกขณะ คิดเรารู้แล้วมันดับคิดเรารู้แล้วมันดับไปแต่คิดเรารู้แล้วมันดับไป มันจะเจาะ ดังลงไปที่เรียกว่าสัจจานุโพธายังลงไปสู่ความจริง Boring in the sense of the truth มันจะเจาะลงไป เวลาเรานอนหลับถ้าเราฝึกติดต่อตั้งแต่ยังตื่น แม้แต่ฝัน ตัวรู้เนี่ยตัวรู้ที่เราพัฒนามาตัวปัญญาเนี่ย ที่เราไม่ให้ประมาทมันเนี่ย มันจะตื่นก่อนอันนี้ฝันมันบอก จบ ไม่ได้ฝันเลยเมื่อปีก็ไม่ได้ฝันเมื่อก่อนแต่ผู้รู้ที่เราพัฒนามันรู้ คนนั้นผู้นี้มาถามบอกฝันเนี่ยพ่ออาจารย์บอกแล้วเขาไม่ได้ฝันงานที่จะหมดเลยนะ ถ้าวันนั้นจะเหนื่อยที่สุด หลับไม่รู้เรื่องเหนื่อยที่สุดวันนั้นเราจะฝัน บางทีก็ฝันสเปะสปะเรื่องเก่าๆเดิมๆแต่ถ้าอยู่ดีๆสุขภาพดีๆฝันไม่ได้เลย เพราะเราฝึกรู้ความคิดอยู่ตลอด ไม่ได้ฝันมันก็จะรู้ไปทีนี้ แล้วเราจะได้ความคิดอันหนึ่ง ที่ท่านบอกว่า บุคคลไม่ฝันในโลกนี้มีอยู่สี่ประเภท ใครบ้าง สามประเภทไม่ใช่สี่ หนึ่ง พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ฝัน ที่ฝันเมื่อวานนี้ฝันก่อนตรัสรู้วันหนึ่ง ฝันเห็นนก สีต่างๆฝันเห็นหนอนหัวดำๆตัวขาวๆ ตัวหลังจากตรัสรู้แล้วพระองค์มันฝันนะ หนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ฝัน สองพระปัจเจกพุทธเจ้าจะไม่ฝันสามพระอรหันต์ไม่ฝัน ถ้าฝันบ่อยๆนั้นพระอรหันต์ไม่ใช่พระอรหันต์หรอก ถ้าเราศึกษาแล้วเราจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ เพียงแต่ว่าให้เราปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติจ้องดูจ้องรู้จ้องเห็นเวลาเราคิด มันคิดเวลาใดก็รู้จักมันคิดอดีตก็ตามคิดอนาคตก็ตามคิดดีก็ตามคิดชั่วก็ตาม อย่าไปเป็นเจ้าของมันให้เห็นว่ามันเกิดเองเป็นเอง แล้วมันจะดับไปคิดแล้วเรารู้มันดับไป ความรู้อันนี้มันจะทีเข้าทีเข้ามันเจาะมันจะใช้ลงไป ทีนี้แม้แต่นอนหลับ เวลาจะฝันปั๊บ มันก็รู้ว่านี่คือฝัน ตื่น บางทีฝันว่าตัวเองไปบ้านฝางมึงไปสักกูไปมึงกูขี้ข้านฝางมึงยี่ผิดเศร้าจ่อยไปแต่บ่ได้สับ อยู่ที่นี่ฝันว่าจะเข้าไปวัดข้างในไปถึงบ้านฝาง ตัวมันตื่นตัวบ้านฝางกูไปนะมึงหลงไปซะกูสินอนอยู่เนี่ยกูขี้ข้านฝันตื่นเขา กูจะส่งไป โอ้เมื่อเราฝึกมาแล้วจะเห็นว่าจริงนะ ที่บอกว่าพระพุทธเจ้าจะไม่ฝัน พระปัจเจกพุทธเจ้าจะไม่ฝันพระอรหันต์จะไม่ฝัน เรานี่แหละไม่ได้เป็นพระอรหันต์หรอก เพราะเราหมุนอย่างเราเนี่ยแหละ เราทำตามคำสั่งสอนของท่านเราเรื่องเห็นว่ามันฝันยากมันฝันยากแต่จะไม่ฝันเลยนานๆถ้าฝันมันจะเป็นเรื่องจริงๆขึ้นมา นี่เป็นเครื่องวัดอันหนึ่ง เครื่องวัดนะเรื่องการฝันนี่เป็นเครื่องวัดผลของการปฏิบัติอีกด้วย ทีนี้ เราจะเห็นได้ว่า ถ้าเราพยายามสร้างวิชาให้มันเกิดขึ้นคือไม่ให้มีอวิชชาคือความไม่รู้ในขณะที่มันคิดเนี่ยเรารู้เราดูมัน เป็นลักษณะวนิชชา มันจะ สงบ สงบหลังจากความรู้มันดีกว่ามั่นคงกว่าสงบที่เกิดมาจากสมาธิสงบจากวิปัสสนา นั่งอยู่ก็สงบยืนอยู่ก็สงบเดินไปเดินมาก็สงบไปนั่งในโรงหนังโรงละคร อาทิตย์คือ กระทึกคือโกงเราก็สงบไม่วุ่นวายไป พอจะเพ่งเข้าไปดูปึ๊กมันจะล็อกเป๊ะ เน่นเป๊ะในหูหูมันจะมีเสียงอื่นดังมาปะทะเสียงภายนอกถ้ามีเสียงดัง มันจะมีเสียงดังจากภายในมากกว่าเสียงภายนอก เพราะเสียงของธรรมจะกลบเสียงของโลก เสียงของโลกจะดังแค่ไหนก็ตามแต่เสียงของธรรมจะกลบเสียงของโลกเลย ถ้าสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เพราะฉะนั้น นี่คือขบวนการแทรกแซง ขบวนการของอวิชชา บรรเทาตัณหา ชำแรกอวิชชา แทรกแซงกำลังของมันตัดกำลังมันด้วยการกระทำอย่างนี้ให้จะบอกว่า ให้เราเพ่งดูเพ่งดูเพ่งเห็น อย่างทุกลักษณะที่มันเกิดขึ้น อันนี้จะเป็นไปเพื่อทางปัญญา เรียกว่าวิปัสสนาอธิปัญญาวิปัสสนาเห็นแจ้งอย่างยิ่ง ด้วยอธิปัญญาที่เรามาฝึก เรามีปัญญาอยู่ทุกคนแต่เรามาฝึกให้เป็นอธิปัญญา เมื่อเราบวชอุปัชฌาย์ก็บอกว่าอธิ ศีลสิกขาสิกิตภา อธิจิตตสิกขาสิกิตธรรมอธิปัญญาสิกขาสิกิตพันติ ตอนสุดท้ายเมื่อเราบวช อุปัชฌาย์พูดให้โอวาทอย่างนี้เราก็ว่าอามาพันเต ก็ไปว่าโดยเขาหน่อยเสียน้ำอยู่ดอกก็แล้วไป ก็เมื่อ นี่คือตัวอธิปัญญา รู้ยิ่งซึ่งมันมีเวลาใดที่จะประเด็นจากที่ไหนสถาบันนั้นจะสอนให้ ดูให้ดีๆ เราจะไม่คล้อง ไม่คล้องในบุญไม่คล้องในบาป ความคิดที่มันดีๆนั่นคือบุญนะ ท่านเรียกว่าอปุญท่านเรียกว่าปุญญาภิสังขาโร โหติ อภิสังขาโรติ ปุญญู ปักขัง โหติปุญญาณวิญญาณัง เมื่อเราคิดฟุ้งปรุงแต่ในเรื่องดีๆมากๆอยู่ดีๆเราคิดแต่เรื่องดีๆมากๆคล้องอยู่ในใจนั้น หลังจากนั้นแล้ว วิญญาณเราจะเข้าถึงบุญ แต่ถ้าเราคิดแต่เรื่องบาปเรื่องชั่ว อวิชชาภิกขเวปุริสะปุคโล ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ประกอบด้วยอวิชชาคือความไม่รู้ เมื่อจิตอปุญญาอภิสังขาโร ภิสังขาโรติอปุญญูปะคังโหติวิญญาณัง เมื่อจิตคิดแต่เรื่องบาปเรื่องที่มันเป็นบุญอย่างยิ่งเรื่องชั่วอย่างยิ่งไปติดข้างของไปคล้อง ไปคาอยู่ตรงนั้นอปุญญูปะคังโหติวิญญาณังวิญญาณเขาจะไปคล้องจะไปติดอยู่ตรงนั้น แต่ถ้าเรามีปัญญาคือเรารู้เราเป็นผู้รู้มันจะไม่คล้อง สัตว์ทั้งหลาย สัตว์เดรัจฉาน อาภัพ เขาเกิดมาเขาทำได้ ทำกรรมได้ประการเดียวจะเป็นกรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตาม เขาทำได้โดยเพียงมโนกรรม ไม่เหมือนมนุษย์มนุษย์ของเราทำได้ทั้งสามทั้งกายกรรมทั้งวจีกรรมมโนกรรมมันจึงมีกำไรมาก พระเจ้าจะว่า อัคคังฐานังมนุษย์เสสุมัคคังสตาวิสุทธิยา ฐานะอันประเสริฐเลอเลิศที่สุด มีอยู่ในหมู่มนุษย์ ที่จะยังตัวเองให้พัฒนาไปสู่เส้นทางความบริสุทธิ์ มัคคังวิสุทธิยา นำตัวเองไปสู่เส้นทางความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ แต่ส่วนสัตว์ทั้งหลายอาภัพมาก วันนี้เราอยู่ในฐานะเลิศนะเรียกว่าอัคคังฐานังอัคคฐานะฐานะอันเลิศ มนุษย์เสสุมีอยู่ในหมู่มนุษย์นี้ เพราะเราสามารถจะพัฒนากรรม ด้วยมโนกรรมไปสู่วจีกรรมกายกรรมได้ส่วนสัตว์ทั้งหลายเขาพัฒนาไม่ได้ นอกจากเขาจะเกิดเองด้วย อารมณ์ที่เป็นบุญเกิดขึ้นโดยเขาไม่รู้สึกตัว ตอนนั้นเขาจะไปได้ อย่างกวาง อย่างหมูป่า อย่างไก่ อย่างนกยูง อย่างนกกระเรียงอยู่ที่วัดนี้ เป็นไปได้ที่เขาจะพัฒนากรรม ทางจิตใจมโนกรรมเขา เห็นพระสงฆ์เห็นองค์เจ้าเห็นผู้คนมากๆเขาเกิดความชื่นชมยินดีเขาพอใจ เขาอาจจะอยากเป็นอย่างคนก็ได้เวลาเขาตายไปปั๊บ นั่นแหละปุญญูปะคังโหติวิญญาณังของเขาวิญญาณเขาจะเขาเข้าถึงบุญอาจจะได้เกิดเป็นคนก็ได้ แต่คนมันเป็นไปได้มากนะเป็นได้ทั้ง ดีทั้งชั่วได้ ท่านจึง ให้เราพัฒนาเรื่องจิต พัฒนาเรื่องกรรมอยู่ในจิตนี้ วันหนึ่ง เมื่อตอนเช้าๆ ตีสองล่วงล้ำไปแล้วเป็นปัจฉิมยามแห่งราตรี ที่เชตวันมหาวิหาร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงลุกขึ้น ทำสรีรกิจ แล้วก็ทรงแผ่ขาพยานตรวจดูชาวโลกมนุษย์โลก ผู้ใดหนอควรที่จะอนุเคราะห์ ที่พอจะรับฟังคำสั่งสอนได้ โสตพังมันเยยุงใครหนอที่จะพอรับฟังคำสั่งสอนของเราได้ เราจะไปแนะนำพระสอนด้วยกรุณาภาพ ถ้ามีความ ปฏิบัติตัวอย่างนั้นเพื่ออนุเคราะห์แก่โลกเรียกว่าโลกถาจริยา เมื่อตรวจหาผู้ใดไม่เห็น ท่านก็เลย เดินบริหารพระวรากาย เดินจงกรมนั่นแหละ จังกมะนั่นแหละเดินไปเดินมาอยู่ในป่าพระเชตวัน พระเชตวันจะเป็นอารามอันร่มรื่นมาก มีผู้คนเกลื่อนกลไปนั่งฝึกนั่งหัด ฟังธรรมและนั่งเจริญสมาธิภาวนาทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ลักษณะอาจจะเป็นคล้ายๆในเวลาของเราในขณะนี้แหละในพระเชตวันมีอยู่เกินกลสมัยก่อน เมื่อพระองค์เดินไปเดินมาแล้วผู้คนอื่นเขาหลับหมดแล้วเพราะเป็นยามปัจฉิมยามคือตีสองไปแล้ว ปรากฏว่ามีแสงประหลาด ลอยมุ่งลอยตรงมาหาพระองค์ช้าๆมีแสงเรื่อเรืองสว่างไสวนุ่มนวล พระองค์รู้ว่ามันคืออะไร พระองค์ก็เลยยืนมันก็ตรงมาตรงมาใกล้ๆมาลงพื้นแผ่นดินที่แรกก็อยู่สูงลอยลงมาลอยลงมาใกล้เข้ามาใกล้มาก็มาหมอบลง มาก็มากราบเป็นคนมีแสงออกตามตัว กราบเท้าหลังเท้ามับมับมับ พระองค์ทรงตรัสถามว่า โก เม วันทติปาฐานิ แม่นไผ ถ้าแปลเป็นลาว แม่นไผ เมื่อขาบตีนเขาอยู่นี่อยู่นะ แปลภาษาไทยไพเราะมาก ผู้ใดหนอ มากราบเท้าเราอยู่ ไอ้คนกราบ ตอบว่าไม่รู้บ่จักว่าจักผู้ขาเป็นหยังจักขนอยเป็นหยังบ่จักไม่รู้ว่าผมเป็นอะไร เอ้า มันพอปัวเลยฮะเนาะมันคนเนาะ พอไปปัวเลยตัวโอ้ยจะอยู่ของวัด แต่ก่อนเธอเป็นอะไรเธอไม่รู้ท่านถาม มันทุกโกหามกูเดอาสิง อุทกังวริโคจโร เมื่อก่อนนั้นหม่อมฉันเป็นกบ กบนะกบเอฟเอฟนั่นที่ผัดแต่ใบกะเพราดีๆเนี่ยที่ไปต้มไปย่างกิน อุทกังวริโคจโร ข้าพระองค์หาเป็นกบหากินอยู่ตามริมฝั่งน้ำในสระนี้ ในพระเชตวันมีสระใหญ่ๆนี่แหละทางเข้าไป บอกว่าหม่อมฉันเป็นกบหากินตามริมฝั่งน้ำนี้ และเป็นอย่างไรท่านถาม โคปลาวัชโคปาลโก คนฆ่างัวคนเลี้ยงงัวมาฆ่าหม่อมฉันตาย เอ้า ทำไมเธอไม่โดดลงน้ำหรอกท่านถามเธอเป็นกบทำให้เขาตีทำไม กบตัวนั้นมันฟังธรรมอยู่ว่าไว้นั่น ว่า ตาวะธัมมังสุนันตถะอาวทิวัชโคปาลโก คำภาษาบาลีคำว่าตาวะนั้นเป็นคำเรียกบุคคลที่สาม ที่น่าสงสาร ถ้าเป็นภาษาศรีสะเกษว่าเงาะขนา เงาะขนาฟังเทศอยู่ ทีนี้ก็เลยบอกว่ากบตัวนั้นมันฟังธรรมโยนะ แล้วคนเลี้ยงงอก็เลยมาตีหัวตาย ท่านก็เลยถามต่อไปว่า ทำไมล่ะเธอไม่โดดลงน้ำ เธอฟังรู้เรื่องอะไรฟังธรรมเธอเป็นกบเธอรู้ภาษามนุษย์เลยไม่รู้สักคำ นะ ไม่รู้เรื่องน้องมาสิงจังจะเลยเนาะสัตว์เนาะแต่เข้าในเรื่องกันไม่ฟังง่ายอยู่เลยละคน มันจะเป็นกบกบไปเลย กบเลยวิ่งที่กบเลยกบ ที่จะพูดกบไปเลย พระเจ้าเลยถามว่า เธอฟังรู้เรื่องอะไรไม่รู้สักคำพระเจ้าค่ะแล้วฟังทำไม มันมวน มันซอด ก็บอกฟังแล้วเกิดปีติเกิดปาโมทย์คือจิตนะหนึ่งตัวนี้จิตที่เป็นบุญนะ นี่ ปุญญาภิสังขาโรอภิสังขาโรโหติ จิตเป็นบุญเป็นปุญญาภิสังขารปรุงแต่งอย่างยิ่งด้วยบุญพอใจอย่างยิ่งเกิดปีติเกิดปาโมทย์ ก็พอดีถูกเขาตีหัวปั๊บ ก็ ปุญญปะคังโหติวิญญาณนะวิญญาณเข้าถึงบุญเลย เมื่อเธอพอใจอยู่ เธอฟังไม่รู้เรื่องเธอพอใจ และทำไมเธอจึงไม่โดดลงน้ำเมื่อเขาผ่านมา ข้าพระองค์กลัวจะไม่ได้ยิน โดดลงในน้ำแล้วน้ำมันจะปิดหูอย่าบริยินมันว่า จะฟังต่อ ได้ยินเสียงพระสวดมนต์ไพเราะมากแต่พวกเราสวดมนต์เยือกเย็น เสียงสวดมนต์ อันนุ่มนวลก้องกังวานกลมพงไพอันอุดม บอกก็ว่าเขียดนกนูปูปีกเสียฟังมันสวดมนต์มองได้แถว คนเลี้ยงงัวไล่งัวมา ข้าพระองค์ก็หลับตาไว้นะ เพิ่นหลับตาไว้เพราะว่าเขาจะไปเห็นหัวเพิ่นด้วยเลย เขาไม่ได้หลับเพิ่นที่ หมอมันเรางัว มันเลี้ยวไปเห็นโหมันพบปีอยู่ตัวในตะวันแดงตัว รวยแล้วมันทั้งขาวทั้งตา ก็เลยเดินเลี่ยงลงไปตามขอบสระเลี่ยงลงไปข้างล่างไปหาไม้มาตีกบ มันเดินขึ้นมาอีกมันฉันก็หลับตาเนี่ยหลับตายังแต่ว่าเขาจะไปเห็นว่า ก็บนเจ้าของง่วงก็เลยหลับตาแล้วมันถือมาคอนถือว่าใส่เป้วันเดียวก็เสร็จ เธอถูกเขาตีแล้วเธอเป็นอย่างไร งั้นนอนหลับอันดา ถ้าเอาจะได้นอนหลับคือมันจะเลย เมื่อนานเกินรออดทนเอาหน่อย ใจเย็นๆยกมือหน่อยละ ที่ได้หลับคือกบอยู่หรอก คือมันก็โต้รับ นี่เลยผมจะบอกว่าเวลานอนให้แอบดูเวลาหลับ มันจะบอกได้คือกบ จอบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยจะหลับได้ไป นี่สิคือกบถือไปก่อนพอ ต้องแอบดูจะได้ตาแซ่บๆเขาแต่ตาว่าคือกบไป ตัวนั้นไม่ค้อนตีหัวก็ตาย ตอนตายก็บอกว่าเหมือนนอนหลับ แล้วเป็นอย่างไรก็ตื่นขึ้นใหม่ พอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมันไม่รู้ว่าตัวเองเป็นกบนั่น เพราะอะไรวิญญาณมันไปเกิดมันตัวกบไปเกิด ปุญญูปะคังโหติวิญญาณังวิญญาณเข้าถึงบุญ เพราะตอนนั้นมันจิตใจมันร่าเริงมันเป็นบุญ มันคิดดูบุญอย่างเดียว เพลิดเพลินอยู่ ข้าพระองค์รู้สึกตัวตื่นขึ้น แล้วเห็นแสง สัพพทิสาปภาเสติ แสงสว่างสวายซ่านไปทั่วทุกทิศในร่างกายข้าพระองค์จึงไม่รู้ว่าข้าพระองค์เป็นอะไร ก็เลยคิดต่อไปว่า ก่อนที่เราจะมาเป็นอย่างนี้เราถูกตีหัวอยู่ขอบฝั่งสระเราลองฟังธรรมอยู่ บัดนี้เราเป็นอะไร เราควรจะไปหาพระผู้มีพระเจ้าผู้แสดงธรรมพระสงฆ์ที่สวด มนต์ก้องกังวานอยู่ในป่าในหมู่ใหญ่นั้น พอคิดปั๊บด้วยอำนาจแห่งเทวานุภาพ ร่างกายก็มาปรากฏที่พระเชตวันเป็นแสงมาเลยฮูฮูมาเลย นานาวันนาจะเทวตาเทวดาทั้งหลายย่อมมีแสงต่างๆกันในลำตัว ถ้าผู้ใดนอนอยู่ในป่าเห็นแสงลอยไปลอยมาข้างบนอย่าไปว่าในอื่นเด้อแสงกบไปเด้อ ดูน้อยเด้อ กบที่มายามอยู่ด้วยเด็ก กบตัวดำๆมายามระวังให้ดี ถ้าผู้ใดนอนบนตื่นได้ถือดึงขา ปลุกพร้อมโต๊ะขมับพร้อม มือเด้อทางมาเด้อ ห้าโตเป็นเรื่อง ถ้าถือไปเขามือไม่กบเป็นเด็กน้อย มีแสงพวกนี้มีแสง นานาวันนาจะเทวตาเทวดาทั้งหลายจะมีแสงต่างๆกัน พระเจ้าก็บอกว่า เดี๋ยวนี้เธอไม่ใช่กบแล้วนะ เธอจะรู้ถึงว่าบัดนี้เธอเป็นเทวดา กบจะไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรจึงเป็นเทวดา ทำไมข้าพระองค์จึงเป็นอย่างนั้นพระเจ้าก็เลยบอก จิตเตอสังกิริเถสุคติปฏิกังขามันทุกา กบเอ๋ย เมื่อจิตของเธอไม่เศร้าหมอง เธอก็จะต้องไปสู่สุคติไม่ต้องสงสัยเลย อะไรพาให้ผมไปกบก็เลยถามต่อ องค์ก็บอกว่า อโทคามีจิตตังปุญญังกโรติมันทุกา วิเศษคามีจิตตังปุญญังกโรติมันทุกา กบเอ๋ย เพราะบุญนี้แหละเพราะจิตนี้แหละเป็นเหตุ บุญนี้ย่อมทำให้จิตของเธอไปสูงอโทคามี จิตตังปุญญังกโรติบุญนี้แหละทำให้จิตของเธอไปสูง ถ้ามันไม่ไปสูงก็ต้องอยู่ริมขอบสระเท่านั้น ไม่ใช่เอากายไปเอาจิตไปจิตพาไป ไปด้วยบุญ วิเศษ คามีจิตตังปุญญังกโรติมันเทกา กบเอ้ย บุญนี้แหละยังจิตของเธอให้ไปวิเศษ ไอ้วิเศษเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าดีเลยแปลว่าบ่คือเก่าก็ได้บ่คือหมู่ก็ได้ คนคนหนึ่งนั่งอยู่ในนี้สมมติว่านั่งอยู่ด้วยกันนะ คนพิเศษคนพิเศษ สูงกูก็ถือว่าพิเศษ ขี้ร้ายกูก็ถือว่าวิเศษกู ต่ำกูก็พิเศษกู ปากกว้างกูก็พิเศษกู เตี้ยกูพิเศษกู อยู่ในที่นี้ผมพิเศษกู วิแปลว่าแปลกพวก เสสะส่วนที่เหลือส่วนที่มีวิเศษะหรือว่าพิเศษแปลว่าคือ หมู่ยางใดโตกันยางบ่เป็นหมู่ว่าถือโตว่าบ่ถือก็เลยวิเศษ มันดีกูเลย บ่คือเก่า วิเศษคามีจิตตังปุญญังกโรติบุญนี้ยังจิตให้ไปวิเศษไปไม่เหมือนเก่าใครคิดเราก็ไปกบคือเก่าตัว ไปเอฟอยู่ฟังทับ อันนี้เป็นเทวดา นี่แหละ ที่จะต้องให้เรารู้จักจิตเวลามันคิด เพื่อจะไม่ให้มันคล้องอันนี้คบมันไม่คล้องอยู่เลย คล้องไหนคล้องบุญ วิญญาณโสตัง อุปยโตอโภชินทังสังสารปริวัตตันติ เมื่อกระแสแห่งวิญญาณยังไม่ขาดโดยส่วนสอง ก็ยังคล้องอยู่ในวัฏสงสาร วิญญาณนี่เป็นกระแสนะ กระแสเหมือนกระแสน้ำนะ มันมีที่คล้องอยู่โดยส่วนสองคล้องบาปบ้างคล้องบุญบ้าง ถ้าคล้องบุญก็จะไปเกิดทางดีอย่างกับบุญยังกบมันคล้องบุญ จิตของสัตว์เดรัจฉานเขา สามารถจับพัฒนาได้เพียงจิต ถ้าเขาเกิดยินดี ปรีดาปราโมทย์ในวาระสุดท้าย เขาจะไปสู่กระแสอย่างนี้จึงเรียกว่าปุญญูปะคังโหติวิญญาณัง แต่ของพวกเรามันไปได้ทางนั้นของมนุษย์ไม่เหมือนของสัตว์ ไปตกนรกก็ได้ไปขึ้นสวรรค์ก็ได้ไปเป็นเปรตก็ได้ไปสุรกายก็ได้ไปเป็นกบใหม่ก็ได้ ของคน เพราะอาศัยจิต แต่ของนี้ไม่ให้ไปเลยก็ได้ จึงถือว่าวิเศษกว่าเขา จึงถือว่าอัคคังฐานังมนุษย์เสสมะขังสตวิสุทธิยา ฐานะอันเลิศมีอยู่ในหมู่มนุษย์ สามารถที่จะนำไปสู่เส้นทางความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้ยิ่งกว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกอันนี้ วันนี้เรามีพร้อมแล้ว จงเอาฐานะอันเลิศนี้มาพัฒนา อย่าหลับซื่อๆอย่านั่งเฉยๆอย่าให้มันคิดเฉยๆอย่าให้มันคิดดีเฉยๆอย่าให้มันคิดชั่วเฉยๆอย่าไปดีใจกับความคิดที่ดีๆ อย่าไปเสียใจกับความคิดอันชั่วๆเหมือนพระองค์นั้นคิดแต่จะกินงูคู่อยู่ ในส้วม มากราบพระพุทธรูปอยากจะเตะคอพระพุทธรูป เป็นผู้งามพนว มันคิดบาป ก็เลยบอกว่าต้องพัฒนาใหม่นะ คุณต้องรู้ทุกขณะเมื่อคุณคิดเดี๋ยวนี้คุณคิดดีๆคุณก็ต้องรู้นั่นอย่าไปรู้แต่ชั่วนะ ไปได้สัก3 เดือนเขียนจดหมายมาบอก ขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ได้บอกได้สอน ผมเพิ่งจะรู้กลไกของมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวนี้ผมทลายสิ่งเหล่านั้นได้บ้างแล้วทำให้ผมสบายใจไปกราบพระก็ไม่จะไปเตะคอพระพุทธรูปดอกวันนี้ ไปห้องน้ำก็ไม่อยากลงไปกินอยู่ข้างล่างดอก เพราะเรารู้ทันมันก็เบรกกระแสมัน นี่กระแสวิญญาณกระแสความรู้ เพราะฉะนั้นปัญญังนัปปมัชเฉยยะอย่าประมาทปัญญา สัจจาอนุรักษ์เขยยะจงตามรักษาความจริงคือความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นให้รู้จักประจักษ์แจ้ง จาคามนุภูหเยเมื่อรู้แล้วมันปล่อย ก็จงพอกพูนการปล่อยวางอันนั้น สันติเมวโสสิเขยะจงศึกษาสันติคือความสงบ เมื่อยามใดเราปล่อยแล้วเมื่อยามใดเรารู้แล้ว เมื่อนั้นความสงบเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นอย่างไรจงศึกษา และจะได้ทำมันต่อไป และจะขยายไปสู่ฝั่งสเวนิพพานสันติเกวันนี้สมควรแก่เวลาถ้าทำได้อย่างนี้ก็ใกล้ฝั่งแห่งพระนิพพาน ลักขณูปนิชฌาน จงเจริญงอกงามเข้าอกเข้าใจเป็นสัมมาทิฏฐิ ทั้งเป็นโลกีและโลกุตระบังเกิดมีในจิตในใจของท่านทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
หมดเสียงพอดี
สาธุ สาธุ อนุโมทา